เลยค่ะ โดยอาจารย์ธีรธรรมธรรมวิจิตรค่ะ เรียนเชิญท่านอาจารย์ค่ะ
เรียนท่านประธานและก็สวัสดีคณะอาจารย์ทุกท่านนะครับขออนุญาต share screen นะครับอาจะเป็นส่วนของ ไอ ที แล้วก็การบันทึกผลนะครับเริ่มตั้งแต่เมื่อคณะอนุกรรมการวิทยาศาสตร์สมาธินะครับได้รับหนังสืออนุมัติจากสาขาแจ้งเข้ามาแล้วอนุกรรมการ วิทยาศาสตร์สมาธินะครับก็จะจัดส่งนะครับชุดเตรียมการสอนลิงก์ต่างๆนะครับลิงก์ต่างๆเนี่ยจะเอาไว้ในห้องประสานงานแล้วนะครับยกเว้นชุดเตรียมการสอนจะส่งให้กับอีเมลของผู้ประสานงานในสาขานะครับของท่านต่อไป ทีนี้นะครับ เรามาดูว่าสิ่งที่ ไอ ที สาขาต้องเตรียมมีอะไรบ้างนะครับในแต่ละวันแล้วก็จากการนำร่องนะครับก็จะมีการบริหารห้องเรียนทำอย่างไรไม่ให้ห้องเรียนเนี่ยมันเงียบเกินไปนะครับแล้วก็มีการบันทึกผลและสุดท้ายก็คือการสรุปการจัดอบรมในแต่ละเดือนอันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของอนุกรรมการต่อไปนะครับเริ่มที่อันแรกนะครับที่ทีม ไอ ที ต้องจัดเตรียมนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นกราบบูชาพระรัตนตรัยนะครับในวันปฐมนิเทศนะครับส่วนใหญ่ที่ผ่านมาเราจะเริ่มที่ เก้าโมงนะครับอันนี้อาจจะใช้ลิงก์ของเอ่อเสียงพระอาจารย์หลวงพ่อก็ได้นะครับแล้วก็ตัวนี้เราเตรียมให้นะครับฝั่งขวามือจะเป็นลิงก์ YouTube ต่างๆนะครับการมอบตัวเป็นศิษย์การกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณ วิธีพัฒน์ประวัติพระอาจารย์หลวงพ่อแล้วก็ชุดเตรียมการสอนทั้งสามหัวข้อก็จะจัดเตรียมให้กับผู้ประสานงานสาขาต่อไปข้อที่แปดก็คือวิธีทัศน์วิธีการเดินจงกรมและการนั่งสมาธินะครับเตรียมไว้ให้แล้วจากนั้นนะครับพอท่านปฐมนิเทศจบทั้งแปดหัวข้อแล้วก็เชิญชวนผู้เข้าอบรมนะครับปฏิบัติสมาธิร่วมกันห้านาทีนะครับข้อที่สิบก็คือเป็นการแนะนำการบันทึกผลนะครับแล้วก็จะมีนาฬิกาจับเวลาในการนั่งสมาธิตรงนี้เรามีลิงก์เตรียมไว้ให้แล้วนะครับแล้วก็ข้อที่สิบเอ็ดนะครับเป็นการติดตามผลนะครับเป็นการตอบชุดคำถามนะครับที่อาจารย์มาลีได้กล่าวถึงเมื่อสักครู่อันนี้ก็มีชุดเป็น Google Form ให้นะครับตั้งตั้งแต่ชุดที่หนึ่งถึงชุดที่หกเลยนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูว่าการบริหารห้องเรียนเนี่ยเราทำอย่างไรกันบ้างนะครับเท่าที่ผ่านมานะครับการทำสมาธิจะเป็นสามช่วงนะครับช่วงเช้าช่วงกลางวันและก็ช่วงเย็นช่วงเช้านะครับเราจะเชิญผู้เข้าอบรมในสาขานะครับเข้า ไลน์ Open Chat นะครับข้อดีของ ไลน์ Open Chat ก็คือสามารถตั้งเวลาได้นะครับว่าเราจะส่งไปให้เขาทำสมาธิเนี่ยช่วงกี่โมงตามหลักการเนาะก็จะเป็นช่วงหกนาฬิกานะครับแล้วก็จะตั้งบอทนะครับ Auto Reply แล้วก็ส่งให้ผู้เข้าอบรมนะครับปฏิบัติสมาธิช่วงเช้าห้านาทีพร้อมกันนะครับแล้วก็มีนาฬิกาจับเวลาให้ด้วยนะครับ ด้านด้านขวามือนะครับนาฬิกาจับเวลานะครับก็จะบอกว่าวิธีสาสมาธิห้านาทีนะครับเราก็กดคำว่าเริ่ม พอกดเริ่มปุ๊บนาฬิกาก็เริ่มจับเวลาจากนั้นนะครับสิ่งที่เราตั้งไว้ auto reply นะครับอัตโนมัติ ประมาณเวลาไม่ประมาณนะครับหกนาฬิกาศูนย์หกนาทีนะครับเราก็จะขออนุโมทนาบุญกับผู้เข้าอบรมนะครับแล้วก็ครั้งต่อไปปฏิบัติสมาธิช่วงเที่ยงห้านาทีต่อไปอันนี้เป็นคำที่เราแจ้งเตือนเอาไว้ก่อนล่วงหน้านะครับจากนั้นนะครับหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเรากลัวว่าห้องมันจะเงียบเกินไปนะครับเราก็เลยไปคัดสรรธรรมะของพระอาจารย์หลวงพ่อนะครับเรียกว่าธรรมะจากต่างแดนนะครับมาให้นักศึกษาหรือเข้าผู้เข้าอบรมนะครับทั้งที่เคยทำสมาธิและก็ไม่เคยทำสมาธิจากสถาบันพลังจิตตานุภาพนะครับส่งเพื่ออะไรนะครับเพื่อจะได้เห็นว่าพระอาจารย์หลวงพ่อเนี่ยเทศนาอย่างไรบ้างนะครับสร้างความศรัทธาสร้างความใกล้ชิดในการติดตามผลต่อไปเราเป็นครูสมาธิหรือวิทันตศาสตร์สมาธิเราทำสมาธิเรื่องง่ายแต่พอเราจะขยายไปองค์กรต่างๆหน่วยงานต่างๆเนี่ยเราก็ต้องมีสิ่งที่จะไปเชิญชวนเขาอันนี้คือลิงก์ที่อนุกรรมการจัดเตรียมไว้นะครับสามสิบวันก็สามสิบลิงก์นะครับเก้าสิบวันก็เก้าสิบลิงก์คัดมาจากสองร้อยหกสิบลิงก์นะครับเป็นธรรมะประมาณ แปดถึงสิบ นาทีกว่าๆของพระอาจารย์หลวงพ่อนะครับ ต่อมาช่วงกลางวันนะครับเราก็ตั้งอัตโนมัติเหมือนเดิมนะครับว่าปฏิบัติสมาธิช่วงเวลา สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกานะครับห้านาทีแล้วก็ส่งลิงก์ต่อนะครับ สิบสองจุดศูนย์หก นะครับแล้วก็เป็นช่วงเย็นนะครับช่วงเย็นก็เหมือนเดิมนะครับก็คือ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกานะครับแล้วก็ส่งลิงก์ปฏิบัติพร้อมกับนาฬิกาจับเวลาให้เขาอ่าแล้วก็มีเพิ่มเติมในช่วงเย็นนะครับเราจะส่งลิงก์ Google Form บันทึกผลการปฏิบัติวิธีศาสตร์สมาธินะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูว่ามีรายละเอียดอย่างไรบ้างเนาะ เราจะส่งแค่ช่วงเย็นช่วงเดียวนะครับคือให้เขาทำสมาธิช่วงเช้าก่อนช่วงกลางวันก่อนเราก็สื่อสารแล้วก็เก็บรวบรวมผลเพื่อบันทึกผลในช่วงเวลา สิบแปดจุดศูนย์หก นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ประเภทของการบันทึกนะครับเราจะออกแบบไว้สามอย่างด้วยกันก็คือหนึ่งบันทึกประจำวันนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยมาบันทึกประจำวันช่วง สิบแปดนาฬิกาหรือสองนะครับล่างลงมาก็คือบันทึกย้อนหลังกรณีที่ผู้ใดผู้หนึ่งนะครับลืมบันทึกไปก็บันทึกย้อนหลังได้และอันที่สามนะครับเป็นการบันทึกผลการปฐมนิเทศเพราะว่าต้องปฐมนิเทศเราต้องเรียนผ่านสามหัวข้อบรรยายนั้นนะครับอ่าแล้วจากนั้นนะครับตัวอย่างนี้จะเป็นการสาธิตวิธีการปฏิบัติประจำวันนะครับว่ารูปแบบจะมีรูปแบบอย่างไรนะครับจากนั้นเราก็คลิกถัดไปนะครับก็จะปรากฏหมายเลขขึ้นมาเนาะสาขาที่ เราได้นำร่องเนาะมี หกสิบเก้า คนนะครับ เราก็เลยแบ่งเป็นสองกลุ่มเพื่อให้นักศึกษาเนี่ยง่ายและรวดเร็วในการหาชื่อตัวเองนะครับ อย่างตัวอย่างนี้จะเป็นหมายเลขที่หนึ่งนะครับ เราก็เลือกที่หนึ่งแล้วก็คลิกคำว่าถัดไปนะครับพอคลิกถัดไปเสร็จ เราก็จะเจอคำว่าเลขที่และชื่อนามสกุลนะครับ เราก็คลิกตรงสามเหลี่ยมที่ตรงเมาส์ชี้เนี่ยนะครับ ก็จะปรากฏชื่อและลำดับเลขที่ของผู้เข้าอบรมขึ้นมา สมมติว่าเป็นเลขที่ที่หนึ่งนะครับ เราก็คลิกไปแล้วก็กดคำว่าถัดไป ตรงนี้สำคัญนะครับ เราต้องแจ้งเตือนนักศึกษาว่ายังไม่ต้องบันทึกผลในช่วงเช้ากลางวันนะครับ รอช่วงเย็นอย่างเดียวนะครับ รอปฏิบัติในช่วงเช้าก่อนกลางวันก่อนแล้วก็เย็นแล้วก็มาบันทึกนะครับว่า ปฏิบัติแล้วในช่วงเช้านะครับ กลางวันปฏิบัติแล้ว แล้วก็ช่วงเย็นปฏิบัติแล้ว แล้วก็ส่งผลนะครับอ่าแล้วก็จากนั้นนะครับวันรุ่งขึ้นนะครับ ก็จะมีการรายงานผลนะครับว่าแต่ละท่านเนี่ย ลืมบันทึกหรือเปล่า หรือใครลืมทำหรือเปล่านะครับ จะได้เข้าไปบันทึกย้อนหน้าย้อนหลังได้นะครับ อันนี้ก็คือรายงานของในกลุ่มที่เราจัดทำนะครับ และสุดท้ายนะครับ ประเด็นสุดท้ายก็คือเท่าที่ผ่านมานะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ มาถึง หนึ่ง สิงหานะครับ มีผู้ที่สาขานะครับที่เข้าขออบรมหลักสูตร หนึ่ง เดือนนะครับ วิธีสารหนึ่งเดือนจำนวน สิบสาม สาขานะครับ แล้วก็ สาม เดือนนะครับ อยู่ สาม สาขาด้วยกันนะครับ รวมทั้งหมดก็คือ อนุมัติแล้ว สิบหก สาขานะครับ ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ สาธุครับผม
ค่ะ ขอบคุณอาจารย์ธีมากเลยนะคะ